โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาหาซื้อของในเกมเพิ่มอีกแล้วนะคนดูเอาขยับกล้องก่อนคนดูปกติกล้องเราไม่ได้อยู่ตรงนี้โอเคขยับละ เดี๋ยวเรามาดูก่อนละกันมีอะไรเข้ามาใหม่เอ๊ะคาตานะโอ้อันนี้เติมครบเองเนี่ยจัดเลยคนดูไปจัดกันเลยเนี่ยก็อะไรอีกเยอะแยะเลยเนี่ยกิจกรรมโอ้โหโคตรเยอะเลยอันไหนเราไม่มีมั่งนะ มีแล้วน่าจะมีเกือบหมดแล้วแหละอันนี้ skin รถเรามีแล้วรถก็มีแล้วอ๋ออันนี้ไม่มีครับไปรอบแรกอันนี้ก็ชิวๆแล้วกันโอเคครับทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับวันอาทิตย์ที่ 18 นี้นะครับเวลา 5 โมงเป็นต้นไปหรือว่า 17 นาฬิกานะครับรอบ grand final นะครับหรือว่าชิงแชมป์โลกนะครับร่วมส่งกำลังใจเชียร์ทีมไทยมี E Arena CGG แล้วก็ CGGG นะครับมีของรางวัลมากมายนะครับเมื่อคนดูครบ 50,000 แล้วก็ 100,000 แล้วก็ 150,000 นะครับวันที่ 28 นี้เท่านั้นนะครับ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับอย่าลืมมาส่งกำลังใจเชียร์ทีมไทยเราด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อไปนะครับคนดูไฮไลท์ item ส่งท้าย Booyah Day นะครับวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะครับประธานพอลอยกระทงนะครับคือชุดใหม่นะครับทุกคนอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับแล้วก็ 26 นี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับคือคาตานะใหม่นะครับกะโหลกประกายทองคำแล้วก็ skin เคียวทองคำนะครับคนดูแล้วก็วันที่ 27 นี้หมัดซัด Booyah นะครับคือหมัดทองนะครับคนดูแล้วก็แฟชั่นอีโวจันทาที่ทุกคนรอคอยมานานหัวบาวันกลับมาแล้วนะครับหลายๆคนที่เขาเรียกว่าหัวบาวันนะคนดูหรือว่าหัวจันทานะครับโอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูคลิปต่อเลยนะครับ EP นี้ก็ใช้เพชรชิวๆแล้วกันเนาะคนดู ปั๊บ โอ้ เฮ้ย เอาออกเฉย มาได้ไงวะ บทจะมาก็มาด้วยเนาะตอนสุ่มโอ้โหบทโคตรเยอะบทจะมาก็มาเลยเนาะสู โอ้ บทจะมาก็มาเนาะอันนี้คืออะไรแม่เบสบอลผมมียังวะคนดูดูก่อนงงชิวๆแล้วกันไม่เบสบอลไม่เบสบอล อันเดียวกันปะวะ คนละอันวะอ่ะเอาเลย อ้าว ก็คนมันดวงดีอะครับ ก็คนมันดวงดีอะครับ โอ้ยสูทำบุญด้วยโอ้ โอ้ยทำบุญด้วยอะไรนะสูเอ้ย อันเดียวมาขอได้ไหม หยอก เขาแค่มาหยอกเราหรือเปล่าอันเดียวอ่ะอันเดียวอาจจะหมื่นเพชรก็ได้ยังไม่รู้ เอ้า5 ทีเองนะได้แล้วเหรอ What the fuck หมดแล้วมั้งแค่นี้แหละ สุ่ม ทีมไม่ได้ปะ ไม่มีใครเปิดทีมแล้วกันไม่เป็นไรไปสุ่มของเล่นดีกว่า ไหนไม่มีว่าเอ้ยเราลืมไปเราต้องเอาอัน ระดับธรรมดาให้หมดก่อน ของเกิดของกังอ่ะเอาให้หมดก่อน เฮ้ย UMP ไม่มีหรอวะอ๋อซื้อละอันนี้มันระดับตำนานไหนวะมีแล้วมีแล้วเอ้ยสกาสปอนเซอร์อ๋อ20 กล่องอ๋อนี่ละการใช้ส่วนลดอ๋อ โอ้ย2 อันเองลูกเอ้ย คือออกยากเองเอ้ยคือออกยากออกเย็นให้น้องสัว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ยังมีดวงอยู่นะเดี๋ยวไม่เอาแล้วนะ เดี๋ยวมาทำให้มุ่นอุ้ยปุ้ยได้ไหม อันนู้นไม่เอาก็ได้ เฮ้ย60เลยเหรอวะไม่เอาครับไม่เอาแพงเกิน อันนี้ไม่มีฟาร์มา5 กล่องแล้วกันเอาชิวๆ เฮ้ยมันดวงดีจริงๆเว้ยอันนี้เอสเอา5 กล่องแล้วกันเอา แค่ลองเชิง เล่นลิ้นนะเราอ่ะ มาไปก่อนจะสูเอาไม่ออกก็ไปก่อนเนาะตัวใครตัวมันเลยเด้อ โอเคยังดีนะมานึงอ่ะ อัพ โอ้โหโอเคเฮ้ยมันเป็นอะไรวะเฮ้ยทำไมมันแปลกๆวะมันไม่ออกเลยวะ เฮ้ยสักอันก็ได้ไหมล่ะเฮ้ย โอ้เออโอเค อ่ะอีกที หาตะกรวดสู โอ้โหไม่ออกจริงๆเลยเหรอ เจโด โอ้โห เหนื่อยใจจริงๆ ครับ ไม่ออกเลิกโอเคพอไม่สุ่มละโอเคคนดูแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวมาสุ่มต่อเอ้ยเดี๋ยวรอ EP หน้า โอ้ยสุ่มไม่ออกเลยต้องใส่ดวงมันมดกันลูกแก้วแล้วแหละ เดี๋ยวเจอกันคนดูขอบคุณทุกคนมากครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับคนดูเจอกัน